แล้วใหญ่ถึงไม่อยากคุย
เปลี่ยนที่อยู่เปล่าวะ
ร้อนรน
เว็บต่างกัน
คล้ายๆอยากรีบไปหรือที่ทักกัน
ต่างกับพี่น้องก็ตะโกนเมื่อกี้
มันน่ารำคาญใช่ไหม
อ่ะลองดูดิ ปิดมันหน้าก่อน
เลิกกันแต่จะไม่มางเมิน แล้วใหญ่ถึงไม่อยากคุย ร้อนรนคล้ายๆอยากรีบไปหรือที่ทักกันมันน่ารำคาญใช่ไหม
หรือที่ทักกัน หรือที่ทักทักทักมัน มันไม่ถึงกับทัก แล้วก็ไม่ได้ทักสั้นๆหรือที่ทักกัน
หรือที่ทักกัน
มัน
หรือที่ทักกัน
ใช่ระวัง
หรือที่ทักกัน
อ่าอ่าอ่านั่นแหละหรือที่ทักกันมันน่ารำคาญใช่ไหม
หรือที่ทัก
เก็บไหมครับ
ลงมา
อย่างนี้แล้วกันนะพี่
อืมอืม